และนี่คือจุดเช็คอินใหม่ของขอนแก่นกับ Swensen's ที่มีที่แรกและที่เดียวพร้อมกับเมนูพิเศษที่มีขนมตุบตับด้วย
กับ พร้อม เฮียเป้ารีวิว
เอาจริงความรู้สึกแรกที่เดินเข้ามาคือ fulfill มากเพราะนี้เป็น
เพราะ
Swensen's สาขาใหม่ของขอนแก่นเขาจะตกแต่งสไตล์ล้อมข้าวและกรุบเกวียนที่นั่งอยู่เนี่ยจะมีความกลิ่นอายความร่วมสมัยแบบนิดๆและนี่ยังเป็นสาขาแรกในอีสานที่มาในรูปแบบ
ที่ ตอน และ
Regional Flagship Store ด้วย และความเก๋คือเมนู special เฉพาะที่นี่เมนูภูเวียงไดโนโรตีซันเดย์เซเขาจะมาเป็นไอศครีมกะทิที่มาพร้อมกับภูเขาไฟโรตียักษ์แล้วก็จะท็อปปิ้งด้วยข้าวเหนียวใบเตยพร้อมราด
กับ คือ แล้ว
white cream sauce กับอัลมอนด์กรุบๆและมีใครเห็นน้องไดโนเสาร์และขนมตุ๊บตับของขึ้นชื่อขอนแก่นไหม
และ
react แรกที่เห็นเนี่ยคือไม่กล้ากินเลยเพราะน่ารักมาก ส่วนอีกเมนูที่อยากให้ลองคือกะทิเปียกปูนใบเตยซันเดย์โบเขาจะมีไอศครีมสองลูกคือกะทิแล้วก็ลอดช่องน้ำตาลโตนดแล้วจะ
คือ แล้ว
top ด้วยเปียกปูนใบเตยที่มีความหนึบหนับส่วนอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวอัญชันกับมะพร้าวอ่อนและสุดท้ายเมนูนี้ที่ไม่ได้มีทุกสาขากะทิเปียกปูนใบเตย
และ กับ
Toasty Sundae ความ
คือ
toast texture มันจะมีความกรอบนอกนุ่มใน และข้างบนคือ top ด้วยเปียกปูนใบเตยแบบล้นๆส่วนตัวคือกินคู่กันกับไอศครีมคืออร่อยเลยเอาจริงนะชาวขอนแก่นคือต้องรีบมาเลย
ส่วน เอา
ยิ่งใครเป็นสายคอนเทนต์นะคือรีบสตาร์ทรถเลยเพราะว่าถ่ายรูปมุมไหนก็คือสวย กับ Swensen's สาขาใหม่ตลาดต้นตาลเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา
ที่
10 โมงถึงเที่ยงคืนเลย